กับผมวัชรพลขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยครับท่านประธานครับ ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านกรรมาธิการทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลาแล้วก็พิจารณาศึกษารายงานฉบับนี้จนออกมาเป็นรายงานที่ฉบับเกือบสมบูรณ์เลยก็ว่าได้ครับแต่อย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับผมทราบว่ามีความคิดเห็นที่ค่อนข้างแตกต่าง หลากหลาย อย่างที่เราเห็นที่หน้ารัฐสภาในวันนี้ครับก็มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากมายื่นหนังสือถึงท่านกรรมาธิการในข้อห่วงใยแล้วก็ข้อเสนอแนะที่หลายๆท่านก็ห่วงใยว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรตามมาได้ ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ ผมจะขอใช้ชื่อว่ากรรมาธิการชุดนี้เป็นกรรมาธิการชุดพลีชีพเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเป็น issue ที่ค่อนข้างจะมีความคิดเห็นหลากหลายครับท่านประธานครับ ย้อนกลับไปครับท่านประธานครับเมื่อตอนที่ท่านสมาชิกได้เสนอญัตติเข้ามาผมก็ได้มีส่วนร่วมในการอภิปรายไปหนึ่งครั้งครับ โดยผมเนี่ยครับสนับสนุนเต็มที่ครับเพราะว่าการเกิดขึ้นของ Entertainment Complex เนี่ยครับ มันไม่ได้แค่สร้างงานสร้างอาชีพมันกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย ในมิติสังคม ในมิติทางการจ้างงาน แต่อย่างไรก็ตามครับก็มีข้อกังวลครับว่าจะเกิดผลกระทบทางด้านลบดังนั้นครับท่านประธานครับ การสนับสนุนแล้วก็การผลักดันให้ Entertainment Complex เกิดครั้งนี้ครับต้องอยู่ภายใต้ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เป็นหลักนะครับท่านประธานผมย้ำอีกครั้งนะครับ ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เป็นหลัก ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรครับท่านประธานครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ประโยชน์ไปเกิดกับนายทุนหรือเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการครับท่านประธานครับ ดังนั้นครับจากการพิจารณาศึกษารายงานฉบับนี้ครับท่านประธานครับผมก็มีข้อเสนอแนะแล้วก็ข้อห่วงใยส่งผ่านไปถึงท่านกรรมาธิการเพราะว่ารายงานฉบับนี้ไม่ช้าก็เร็วยังไงก็ต้องไปอยู่ในมือของครม.หรือในมือของคณะกรรมาธิการชุดต่อไปที่จะร่างเป็นพรบหรืออะไรก็แล้วแต่ครับประเด็นที่หนึ่งครับท่านประธานครับความห่วงใยของผมคือเรื่องของคนไทยเข้าไปใช้บริการครับท่านประธาน หลายประเทศครับมีข้อกำหนดไม่ให้ ชาวในประเทศของเขาเนี่ยเข้าใช้บริการโดย set standard ไว้อาจจะมีค่าแรงขั้นต่ำหรือจะมียอดเงินอะไรในบัญชีอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นครับคนไทยที่จะเข้าไปใช้ในบริการได้เนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องมีหลักเกณฑ์นิดนึงครับเพราะว่าผมไม่อยากให้เกิดผลกระทบเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนที่มีรายได้ต่ำเรียกได้ว่ามีหาเช้ากินค่ำรายได้แค่300 400 บาท500 บาทต่อวันเนี่ยถ้าเข้าไปใช้บริการเนี่ยอาจเกิดปัญหาได้ครับถ้ามันจำเป็นครับท่านประธานครับอาจจะต้องตั้ง standard เลยท่านต้องมีเงินในบัญชีมากกว่า1ล้านบาทเป็นต้นไปรายได้ขั้นต่ำอาจจะต้อง 2-3 พันบาทต่อวันเป็นต้นไปเพื่อป้องกันครับไม่ให้ปัญหาที่ตามมาเกิดขึ้นครับท่านประธานครับประเด็นที่2ครับอยากฝากข้อห่วงใยครับในอนาคตไว้นะครับคือพื้นที่ครับ พื้นที่ที่พร้อมครับผมเคยได้เรียนท่านประธานไปในรอบที่แล้วที่ผมอภิปรายในตอนเสนอญัตติว่า จังหวัดที่พร้อมหรือพื้นที่ที่พร้อมเนี่ยผมอยากให้พิจารณาก่อนเป็นลำดับต้นๆเช่นจังหวัดอุดรธานีของผมครับ มีสนามบินที่เป็น international มี flight บินมากกว่า 20 flight ต่อวันตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนไปถึง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มครับและมีเครือข่ายโครงข่าย พร้อมทั่วประเทศมีอุดรภูเก็ตมีบินตรงอุดรเชียงใหม่อุดรหาดใหญ่อุดรอู่ตะเภา จังหวัดเหล่านี้ครับเป็นจังหวัดที่ผมว่าน่าจะพิจารณาเป็นก่อนลำดับแรกๆครับเพราะว่ามีความพร้อมมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย มีหลายหลายอย่างที่ support ในการเปิด Entertainment Complex ครับท่านประธาน สุดท้ายครับท่านประธานครับผมสนับสนุนครับท่านประธานครับ เพราะว่าไม่ช้าก็เร็วยังไงก็เกิดครับท่านประธาน Entertainment Complex ยังไงเนี่ยผมในความเชื่อส่วนตัวผมนะครับท่านประธานคนไทยเนี่ยเล่นพนัน เยอะมาก แต่อยู่ที่จะยอมรับกันหรือไม่ หรือว่าท่านจะหลับหูหลับตาแล้วก็บอกว่าเราเป็นเมืองพุทธ โดยใช้คำว่ามือถือสากปากถือศีลต่อไป ไม่ช้าก็เร็วครับไม่เกิดขึ้นตอนนี้ในอนาคตเชื่อไหมครับท่านประธานยังไงก็ต้องเกิดครับท่านประธานไม่เชื่อท่านประธานพนันกับผมก็ได้ครับยังไงก็ต้องเกิดครับผมเรียนตามตรงครับท่านประธานแต่สุดท้ายครับภายใต้การผลักดันให้เกิดขึ้นเนี่ยต้องยึดผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งเป็นหลักนะครับไม่ใช่ของประโยชน์ของนายทุนหรือเจ้าของกิจการเป็นหลักครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ